ดิ้นดิ้นดิ้น ปลาบิน
อ่าหนูได้พอดี
กลัวดิ
ด้วยเอาเว้ย
กลัวดิเฮ้ย
มามาดิ
มา
ปลาปลาปลาถุง
ฮะโอ้ย สายคนละอย่างอันนี้
ข้างล่างไงนั่นน่ะ
เออเอามาแถมมาแถมมาตัวเล็กยก ถอยมาแถมมาแถมมาตัวเล็กเอื้อมเอื้อมยกยก ยกไว้ไว้ให้ไว้ จับอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะไม่ดิ้นแล้ว ครับ จับได้ จับเองไหม จับแบบที่ผมจับอ่ะ
ว่างนะ
อ่ะเอาเอานะผมปล่อยแล้วนะ ตรงแก้มฝาอย่าไปจับนะมันคมอันตราย บรรยากาศ เออ ครับปลากับข้าว อะไร จับตัวใหญ่ขึ้นมาถ่าย ครับ ไปหาปลากับข้าวกันนะครับวันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งวัน นะครับที่เราจะออกไปหาปลากับข้าว เดี๋ยวไปชมด้วยกันนะครับว่าเราจะได้ปลาไหมวันนี้มีฝนนะครับโดนเปียกกันแน่นอน นะครับไปลุ้นกันครับ บรรยากาศล้อมรอบไปด้วยเมฆฝน อืม อืมอืม อืม อยู่ป่ะ ไม่อยู่ ตัวเล็กอยู่ป่ะ ไม่อยู่ บรรยากาศล้อมรอบไปด้วยเมฆฝน อืม อืมอืม อืม อยู่ป่ะ ไม่อยู่ ตัวเล็กอยู่ป่ะ ไม่อยู่ ใส่อะนู่นนู่นนู่นข้างหลังนู่น
โอ้ยหมดกู ไอ้โค้กยาวเลยจะลงเลยนะโค้กอ่ะ
<laughs>
ยานะโค้งอยู่นะเอ้า
โคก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  อืม
โอมากาเสะเลยนะ
กินขวดเล็กซะด้วย ตกปลาวันนี้ไม่มีใครแห้งเลยครับ <laughs> ตั้งแต่เช้าโอ้ยหนอ หำก็ไม่เหลือ
พี่ว่าแม่มาหมุน
มาโดดน้ำโดดน้ำ
ไม่โดดแล้ว
ไม่โดดแล้ว แหมได้แผลแล้วกลัวเลยอ่ะเดี๋ยวไปเอายาเหลืองทาด้วยนะ ฆ่าเชื้อ แต่ตัวไซส์นี้น้อยเนาะ เบ็ดเล็กมันปลดยาก มันไม่มีที่จับ เราอาศัยว่าความเฉียบเฉยๆครีมป่ะ เนาะ ครีมล้วงมันจะง่ายกว่าป่ะ เบ็ดตาเล็กอ่ะมันดี มันกลืนอ่ะแต่มันมันปลดยาก เราใส่ความเฉียบอ่ะ เย็น ไอตัวใหญ่ปล่อยหมดเอาแต่ตัวเล็กๆ <laughs> หาปลาวันนี้ยังก็หาทองอ่ะ
ดังยับดังยับ
<laughs> ก็ตกใจแน่ๆนะ ว่า สะดุ้งดึกเลย <laughs> กดเสร็จยังข้างหลัง เอ้ยหมา เอาครีมมา ปลดได้ป่ะ เบ็ดตาเล็กก่อนปลดยาก ระวังมันงับมือตายคามือพอดีระวังผู้ชายก็ตายคามือป๋า <laughs> มาปะ
ปลาปลาปลาถุง
ฮะโอ้ย <laughs> ขายคนละอย่างอันนี้
ข้างล่างไงนั่นน่ะ
เออเอามาแถมมาแถมมาตัวเล็กยก ถอยมาแถมมาแถมมาตัวเล็กเอื้อมเอื้อมยกยก ยกไว้ไว้ให้ไว้ ยกเข้ามาในเรือ
อุ้ย
เออ สร้อยนกเขา จับจับ
ไม่
จับยกเลยตัวเล็ก
เอาอยู่ด้วย
จับยกดิจับข้างล่างอ่ะอย่าไปกลัวมัน
เมียวเมียวเมียว
ไม่มันเป็นปลาสร้อยนกเขาไม่โอ้ยไม่กลัวเอ้ย
โอ้ เออเดี๋ยว ไม่เหมือนบันนินกายพันธุ์เลย
ป๋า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 ตรงแก้มมันคมครับ ตรงแก้มมันคม ป๋าป๋ามาป๋ามาตัวเล็กยกข้ามยกยก อืม ป๋าตรงแก้มตรงเนี้ยมันคมครับใช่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 ตรงนี้มันคม จับตรงนี้เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยจับตรงเนี้ยเนี่ยมันจะไม่ดิ้นแล้ว ครับ จับได้ จับเองไหม จับแบบที่ผมจับอ่ะ
ข้างล่างนะ
อ่ะเอาอันนะผมปล่อยแล้วนะ ตรงแก้มไปไปจับนะมันคมอันตรายครับ เวอะเลยนะ
เอกมาแล้ว
เรือก็จะมา อะไรอีกอะ ชิม ได้ไหมหายกยกนี่นะ นี่นะ
หน้าเด็กเลย หน้าเด็กเลยตกน้ำไปหน้าเด็ก ตกน้ำ
เฮ้ยเออโชว์ข้างๆข้างๆเออ แซมนี่ เกือบแล้วเมื่อกี้นี่ เอ้ย เอ้ยแต่ถามทำไมกลัวปลาวะมันเป็นอะไร
เหี่ยวน่ากลัว
น่ากลัวแต่ชอบตกแต่กลัวปลาเออแปลกจัง เออไม่ต้องกลัวหรอกโอ้แทนที่เขาหยิบปลาเห็นตัวใหญ่เขาวิ่งใส่ตัวเองแล้ววิ่งหนี ตาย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  เบาแน่นอน น้ำมันเบาแล้วออกแล้วเหรอ โอ้ยลากเลยอะ ผมว่าคันมันสั้นไปเนาะ
ฮะ
คันมันสั้นไป
อันนี้มันเก้าฟุต
เออเก้าฟุตมันสั้นไป
สั้นไปนะ
เออ
โอ้โหเป็นผ้า
ชิมจับปากครับจับปากเลย ล้วงได้ปะ กลืนเลยเหรอ นี่ไงอยู่ตรงปาก มาเดี๋ยวช่วงเย็น น้ำมันเบาปลาเพิ่งจะออก ป่านี่ยังไม่วายเลยนะยังพังพังพังอยู่เลยนะ แต่ก็ยังพอเริ่มออกมากินมั่งอ่ะ ไม่ใช่นะเราเข้ามารอยแรกเราโอ้โหไหลจูดจูดจูด ไปโลดไปโลดไปโลด ใหญ่ไหมโอ้ยสองตัวนี่หว่า ยกยก
มาเฮ้ยมาเออ
โอ้ย อุ้ย กลัวป่ะน่ะ ไปอยู่ไหนมันน่าจะกินตั้งนานแล้วปลา <laughs> เอาเอาผ้าจับผ้าจับใช้ครีม เฮียวางเลยวางเลย ไอตัวเล็กมันกลัวปลาอ่ะ
มันไม่กล้ากดมันไม่กล้ากดถ้ากดแต่มัน
แก้มมันคมนะตัวเล็กจับแก้มปลามันคมนะ
ถ้ากดแล้วแก้มันนะ
เออ อืม เออไซส์นี่ค่อยชั่วหน่อย คิมคิม
อะไรไม่เป็นไรหรอกมันไม่กัดหรอก
กัดครับ เอาเอาเอากลัวปลาเปล่าเนี่ย ไม่กลัวแล้วไก่ตัวที่สองตัวที่ได้นั่นแหละ เออเดี๋ยว พาพาจับดีกว่า เนี่ยเนี่ย ไอ้ตรงไอ้เนี่ยระวังเนี่ยตรงตรงแก้มมันอ่ะเห็นปะตรงแก้มตรงชั้นชั้นชั้นแรกมันอ่ะอันตรายเนี่ยตรงเนี้ยมันคมกริบเลยนะอย่าให้นี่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 ชั้นนี่ ชั้นเนี่ยเออชั้นแรกอ่ะอย่าให้มันสะบัดได้สะบัดใช่ไหม เวลาเรากำมันต้องกำมันแน่นเอาวางเลยเดี๋ยวลงตายจับเองเออ
ดูแลนะ
อืมมันอันตรายเดี๋ยวมันสะบัด ป้าเข้าไปแล้วแก้ม มือแหกเลยนะ อืม โอ้ยเป็นไงหนาวไหมโดนฝนทั้งวัน <laughs> โอ้ยทีมนี้ครับดูดิ ทั้งวันครับฝน หำไม่เคยแห้งเลย หำไม่เคยแห้งเลยครับ <laughs> เกี่ยวบอก เบะ
เก๋าถูเก๋าถู
เอาลงต่ำๆเอาลงต่ำเฮียเอาลงเขาเข้าตะกร้าเลยเอาเข้าตะกร้าไปก่อน
ปลายี่เนี่ยทำเคยโดนตำแล้ว
ใช่ครับ เอาเอาครีมปลดเอาครีมปลด
ปอเดโป
ครีมอยู่ไหน
แต่พันนี่แหละที่โดน
ครีมไปไหนที่ปลดเมื่อกี้นั่นนั่นนั่นน่ะเอออย่าให้มันโดนมือนะ
ไม่
ป๋าระวังป๋า ป๋าไม่กลัวหรอกว่าแหมแค่สลิด
อย่าจับอย่าจับอย่าจับ
อย่าจับ
หมดนะป๋า นั่นแหละ
เออ
หายเงี้ย
ป๋าว่ากลัวอะไร
ปวดหายเงี้ย
จะจับกูจะจับก็ไม่ให้กูจับนะป๋านะที่จะตบโชว์ให้หน่อยเอาให้ร้องเลย
เออ
<laughs> หลวง
เอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่หรอกหลวงปู่ก็เอาหลวงปู่เหอะ
พูดได้เดียว
<laughs> โอ้ยเห็นสลิดรีบจัง โอ้ยดูครับบรรยากาศฝนตก นะครับวันนี้โชคไปทั้งฝน นะครับ
เอาอี
อืม
มือสองก็ขึ้นอีกก็เยอะกันได้ดูเว้ย
โดดน้ำโดดน้ำ
ไม่โดดแล้วน่ากลัว
นะน้ำมันเบาแล้วเนี่ยเวลามันเบามันเบาใจหาย
อยู่ไหม
อืม อืม ฝนตกครับ โอ้
อะไรวะ
โอ้
ไอ้นี่ก้อนไส้ไข่วะ
บรรยากาศนะครับฝนตก อือช่ำช่ำช่ำ อือ ต้องพูดถึง ไม่มีแห้งครับวันนี้ครับ
ช้าสุดๆไม่มีให้
โอ้ย ดี ดีได้กินตอนตอนช่วงกินกินข้าวนั้นก็ตากฝนนิดๆไม่ใช่เหรอเริ่มตากฝนแล้วไม่ใช่
เราร้อนๆเราไม่ชอบเราชอบเย็นๆ
ไม่ไหวแล้วมั้งป๋าหำหดหมดแล้ว
เรามันเย็นๆ
อืม หำหดแล้ว ไหนไหนไหนตัวไหนตัวใหญ่ป๋า
ฮะ
เดี๋ยวไหนตัวใหญ่ ของใครใหญ่ของพ่อหรือของลูกใหญ่เท่ากัน
เอากันเลย แปด
อ่าปล่อยทั้งคู่เลย เอาเจ้า ป่าเราแผนกปลดปลา
ตอนนี้ปลาเก๋าจริงนะ
เออปลาเก๋า มันน้ำมันเบามันถึงจะกิน
อันนี้ใจเย็นๆใจเย็นๆ
อืมอืมใส่เหยื่อชิ้นใหญ่ๆเลย ชิ้นใหญ่ๆเลย อืม กินแล้วไงกินแล้วกินแล้ว
มีพัดด้วยนะ
นี่ไงวัดข้างๆนี่ไง อยู่แล้วปลาเก๋าอยู่แล้วมั้งเนี่ยไม่ดิ้นอ่ะ คันมันแข็งมองยากยากนะเก๋า เอ้ยเอ้ยเอ้ย จับดิ
เก๋าแค่ละ
เก๋าเก๋า
เอาทางนี้
เพราะว่านู่นไงให้
อืมพับไปเก๋า มันน้ำมันอ่อนมันถึงจะกินอ่ะ น้ำเชี่ยวเข้ามาไม่ได้
โอเค
อืม เซียนชะโดมาเองเหรอ ชอบตียังเนี่ย เออ
โอ้กระจอกเอ้ย
ช่วยเปล่า ฮะ
ไม่เอา
ไหนให้จับดูหน่อยสิ
ไม่เอา
ฮะ โอ้อยากมีส่วนร่วมมาแล้วปลาเก๋า
บินได้
อืมโอ้ย
มันไม่ตัวเนี่ย
ตะกัวนะนะแล้วเบ็ดจะเกี่ยวเอาน่ะอันตรายอย่าเบี่ยงแบบนั้น
มันกระเด้งมันกระโดดมาเมื่อกี้
ปลาบินอีกแล้ว
หัวละปลาปลาปลาเป็นตีหัวเหรอ
โดนตัวไม่ไหลเหี้ยเกี่ยวปากพ่อ
เออ
เดือดตก
เบ็ดตัวบนเนี่ยไอ้ตะกัวเนี่ยมันจะตีปากอ่ะ
ไม่ใช่ครับ
เออ เนี่ย
ถามพ่อ
ดิ้นดิ้นดิ้น ปลาบิน
อ่าหนูได้พอดีต้องต่ออยู่ด้วยเอาเว้ย
กลัวดิ กลัวดิเฮ้ย
มามาดิ เราก่อน
กลัวดิ
ตัวสวย
เออ ไอ้เขาเรียกปลาเก๋าอะไรอ่ะ
คัน คันเก้าฟุตครับสั้นไปหน่อย ให้ไวป๋าให้ไวเร็วๆน้ำเบาแล้ว สั่นเพราะอะไรหิวข้าวหรือว่าหนาวฝน
สองอย่าง
<laughs> เอาเอา
ไปนะ
<laughs> เป็นไงบอกจะไปแกล้งเขาเขาคืน บรรยากาศ เออ ครับปลากับข้าว
อะไร
จับตัวใหญ่ขึ้นมาถ่าย
ฮะ
อืม
จับตัวใหญ่ขึ้นมาถ่าย
มาพี่มา มีใครแห้งมั่งครับวันนี้ครับ เออ เดี๋ยวป่ะโดดน้ำอีก
ไม่เอาหรอกพอ
ทำไม เอาเมื่อกี้พาโดดถึงโดดเหรอ โอ้ย สนุกสนานกันไปครับ เออ ที่หวาน ปลากับข้าวเดี๋ยวรอเรือมารับ